D-Thailand Camp Action
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ D-Thailand Camp ค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่โครงการทางก้าวหน้าของเราค่ะ ได้จัดค่ายออนไลน์ให้กับน้องๆค่ะ ซึ่งทีมงานนะคะก็มีการเตรียมงานกันมาหลายวันเลยค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่ด้านหน้าสตูดิโอของการจัดค่ายแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะพาไปดูเบื้องหลังการทำงานของค่ายออนไลน์ของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
จำได้ไหมเราเคยพบกัน แต่ว่าฉันเองไม่กล้าบอกมันออกไป มีบางคำข้างในหัวใจ จะเป็นไรไหมถ้าหากวันนี้ขอถามเธอ อยากจะรู้จัก กับเธอจะได้ไหม อยากมาหาเธอ ฉันควรทำอย่างไร รอยยิ้มของเธอ ขอฉันจะได้ไหม จะเก็บเอาไว้เวลาที่ฉันคิดถึงเธอ
ดีใจมากเลยค่ะ วันนี้ก็ต้อนรับน้องๆค่าย D-Thailand Camp นะคะ ก็เป็นค่ายครั้งแรกนะคะ เป็นประวัติศาสตร์ของชมรมพุทธศาสตร์สากลค่ะ ตอนนี้พี่ๆ staff ทุกคนก็เตรียมตัวต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
อยากจะเจอเธอทุกวัน เพราะคิดถึงเธอทุกวัน อยากจะหยุดเวลาเอาไว้
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ พี่ชื่อพี่ฝนนะคะ ก็ ยินดีที่รู้จักน้องๆนะคะ
พร้อม ดีสี่ สีส้ม พร้อมบ่มคุณธรรม
ก็จะจะสามารถพิมพ์ชื่อได้เลยค่ะ
โอเค ครับก็ตอนนี้นะครับอ่าให้น้องๆนะเปิดกล้องนะ
ซันซิลต้องเข้าแล้วนะคะเนี่ยพรีเซนเตอร์นะคะ
พี่แคทก็เข้าเข้าไลน์แล้วก็เข้าลิงก์
วันที่เราไม่ได้พบกัน ภาพเธอนั้นยังคงชัดเจนไม่ไปไหน มีแค่เธอข้างในหัวใจ
จากใจพี่ค่ายทุกๆคนนะครับ มันก็เป็นเรื่องแปลกมากๆนะครับ ที่เราได้มาพบกัน
อยากจะรู้จักกับเธอจะได้ไหม อยากมาหาเธอ ฉันควรทำอย่างไร รอยยิ้มของเธอ ขอฉันจะได้ไหม จะเก็บเอาไว้เวลาที่ฉันคิดถึงเธอ อยากจะเจอเธอทุกวัน เพราะคิดถึงเธอทุกวัน อยากจะหยุดเวลาเอาไว้ที่ตรงนั้น